JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวราคาประหยัดนะคะ บ้านเดี่ยวสวยๆค่ะ พร้อมที่ดินวิวธรรมชาตินะคะ อยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แปลงนี้ ที่ดินขนาด 100 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านพักนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว อยู่ติดถนนลูกรังเลยค่ะ ห่างจากลาดยางประมาณ 50 เมตรนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ภายในบ้านให้แบบครบครันนะคะ สามารถเข้าพักได้เลย ถือว่าเป็นบ้านที่ทรงทันสมัยนะคะ และสวยพร้อมอยู่ด้วยค่ะ ราคาเหมายกแปลงนะคะ แปลงนี้ราคา 2 ล้านบาท สามารถเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองได้นะคะ สนใจโทรคุยสอบถาม โทรนัดชมแปลงจริง คุยเจรจานัดหมายล่วงหน้า ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ JK โนใส่ข้อมูลไว้ให้ทั้งหมด หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย สวัสดีค่ะ